พาท่านผู้ชมมา รับชมกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
รำวงกลองยาวที่เห็นอยู่นี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุประดู่งาม องค์การบริหารส่วนตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดขึ้นเพื่อสร้างความรื่นเริงสนุกสนานและไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองตลอดจนนำออกแสดงโชว์ในวาระต่างๆถือเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทำให้คนเฒ่าคนแก่คลายความเหงาใช้เวลาว่างมาร่วมสร้างกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุประดู่งามเป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตการพัฒนาทักษะและการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้สูงอายุเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุทั้งด้านร่างกายและจิตใจส่งเสริมให้ผู้สูงอายุสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคมกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุจะเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุสนใจและมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตช่วยเพิ่มพูนความรู้ทักษะชีวิตที่จำเป็นโดยวิทยากรจิตอาสาหรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่ที่ผู้สูงอายุจะได้แสดงศักยภาพโดยการถ่ายทอดภูมิความรู้ประสบการณ์ที่สั่งสมแก่บุคคลอื่นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาให้คงอยู่คู่กับชุมชน
ท่านนายกมอบหมายนโยบายให้ไปทำภารกิจเพื่อที่จะพัฒนาเยาวชนพัฒนาชุมชนและพัฒนาทุกส่วนในตำบลนั่นคือความภาคภูมิใจที่ตำบลเล็กๆที่เราทำกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะนำเสนอใครมาก็แล้วแต่เราก็จะรวมตัวมานำเสนออยากให้เขารู้ว่าประดู่งามตำบลเล็กๆในอนาคตเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องไปรวมกับตำบลไหนหรือเราจะเป็นยืนด้วยขาข้างเดียวของเราตำบลเราเราก็ไม่รู้แต่ศักยภาพเราเราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีคนเท่านี้แต่เราทำได้
นอกจากผู้สูงอายุแล้วอาจารย์จรัญชาวใต้ครูใหญ่โรงเรียนผู้สูงอายุประดู่งามได้นำสภาเด็กและเยาวชนประดู่งามเข้ามาร่วมกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุมีการฝึกการแสดงเช่นชุดระบำสีเทพที่สวยงามจากที่เคยเห็นแต่ระดับจังหวัดมาวันนี้เด็กๆในระดับตำบลก็สามารถที่จะแสดงออกพร้อมกันนี้ได้ฝึกเยาวชนได้สร้างความเชื่อมั่นในตนเองนำสิ่งที่หาได้ในพื้นที่มาประยุกต์ใช้เด็กๆถูกฝึกให้ใช้จักรยานล้อเดียวจากที่มีความเชื่อว่าไม่สามารถขับขี่ได้แต่วันนี้เด็กๆเชื่อแล้วว่าตัวเองก็สามารถทำได้ชุดการแสดงของโรงเรียนสร้างสุขประดู่งามถูกเชิญไปแสดงโชว์มานับไม่ถ้วน
ณวันนี้เราทำโรงเรียนผู้สูงอายุควบคู่ไปกับ เด็ก เด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะสภาเด็กและเยาวชนตำบลประดู่งามก็มาร่วมกันในส่วนนี้ด้วย นะครับทำให้คนประดู่งามมีความสุขลดความเหลื่อมล้ำนะครับคือสร้างความเป็นธรรมในสังคมส่วนหนึ่งนะครับวันนี้มีอะไรก็แบ่งปันกันมีอะไรก็ทั่วถึงนะครับส่วนนี้ที่ทำให้คนประดู่งามมีความสุขครับ
ตำบลประดู่งามนับเป็นต้นแบบตำบลแห่งความสุขอีกแห่งหนึ่งที่เครือข่ายอบต.และผู้สูงอายุร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างอันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืน
กิจกรรมดีเหล่านี้เกิดขึ้นที่นี่ครับที่โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุตำบลประดู่งามองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ธีรชัยมังกรทองถ่ายภาพสานิตบุตรมางกูลรายงานครับ